อืม กินยำได้แซ่บยำนั่นพี่น้อง เอาข้าวปุ้น อืม อ่ะ สวัสดีค่ะมาจากพี่น้องวันนี้ก็สาวในสิพามากินกระปุนซาว น้ำปลาร้าคอปลาหมึกเด้อจ้าพี่น้องมา ป๊าดโตอันนี้ก็ ข้าวแกบเฮากับอันนี้พี่น้อง แคบหมูแล้วก็ ใบสะระแหน่จ้าพี่น้องอันนี้ก็ชะอมลวกมามากินนำกันเลยบัดนี้ โอ้ยใส่เบิ่ง บ่ อืม อืม ไปดูข้าวกันก่อนนะ อืม แซ่บ กินยำได้แซ่บยำนั่นพี่น้อง อืม ไม่ได้พักมาหลาย พักนิดเดียว เอาข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซื้อตั้งแต่เมื่อวาน กลัวมันเสียพี่น้อง บางครั้งก็เสียนั่นแหละ อืม อืม ดูบวงข่อย เดี๋ยวหักละ อืม อืม มันบ่เผ็ดมันบ่คัก เผ็ดก็บ่ได้หลายหรอกเนาะ อืมผักก็ มามากินนำกับสาวในเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บ อืม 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 รสน้ำ แซ่บ แซ่บจ้าแซ่บมาก โอ้ยเสียงกระปุนก็ได้ขาด อืม เป็นไร ยังไง ถึงน้องอ่ะ กินแบบนี้ ตัวนิดเดียว น้องบ่เบิดอ่ะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้าพี่น้องเอากลับคำว่าสวัสดีค่ะ